สืบเนื่องจากผลการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่าสาวเวียดนามเหงียนตุ๊กตุยเตียนสาววัย ยี่สิบสาม ปี เป็นผู้คว้ามงกุฎไปครอง แต่บนเวทีเธอได้แสดงพฤติการในลักษณะแทรกแซงการเมืองประเทศอื่น ด้วยการชูสัญลักษณ์ สาม นิ้วบนเวทีการประกวด พร้อมกล่าวข้อความด้วยถ้อยคำภาษาไทยว่า ฉันทราบถึงสถานการณ์ในประเทศไทยเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนก่อน เกี่ยวกับการที่ประชาชนออกมาต่อสู้เรียกร้องและต่อสู้ภายในประเทศไทย เพราะฉะนั้นฉันจึงเพียงต้องการชูสามนิ้วด้วยความหมายของประโยคภาษาไทยที่ว่าทำให้โลกเป็นที่ที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน ฉันคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยผ่านมา สองถึงสาม เดือนแล้ว และเวลานี้ก็ค่อนข้างช้าที่จะกล่าวถึง จึงอยากที่จะย้ำเตือนผู้คนมากกว่าว่าให้ช่วยกันสร้างโลกที่ดีขึ้น จนนำมาซึ่งกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ถึงขนาดเริ่มมีกระแสเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเวียดนาม พิจารณาตรวจสอบความเหมาะสมถึงพฤติกรรมของนางงามรายดังกล่าวขณะที่ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดทางสังคมออนไลน์หรือสชอ.แจ้งอัปเดตภายหลังออกมาตั้งประเด็นว่าจะทำหนังสือประท้วงไปที่สถานทูตเวียดนามและ ซี ซี ถึงสถานทูตไทยในเวียดนาม กรณีนางงามเวียดนามเข้ามาแทรกแซงกิจการการเมืองของประเทศไทย บนเวทีการประกวดมิสแกรนด์พร้อมย้ำว่ากรณีนี้เป็นเรื่องตัวบุคคลไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเวียดนาม ว่าจะมีการไปยื่นหนังสือให้เอกอัครราชทูตเวียดนามประจำประเทศไทยได้ทราบว่าคนไทยไม่พอใจกับการกระทำของนางงามเวียดนามรายดังกล่าว ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุด ณวัฒน์ อิสระไกรศีลในฐานะผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ได้ออกมาไลฟ์ถึงการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลภายหลังนางงามเวียดนามคว้ามงกุฎว่าสาวงามที่ได้มงกุฎนั้นมีความพร้อมมากกว่าคนอื่นและมีความน่าสนใจมากกว่าคนอื่น เพียงแต่จะให้ทุกคนชนะหมดคงเป็นไปไม่ได้ เป็นการเพียงการเชือดเฉือนกันด้วยหลายอย่างเหตุผล และยอมรับว่าเลือกคนชนะยากมาก การเพิ่มคำถามก็เกิดขึ้นแบบเปรียว เพราะที่จริงอยากได้ทั้งคู่ จนต้องมีการเปลี่ยนการเพิ่มคำถามขึ้นมา สาวเวียดนามอาจจะไม่สวยที่สุด แต่มีหลายอย่างที่เราวิเคราะห์ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย แต่ทั้งนี้ณวัฒน์ไม่ได้มีการพูดถึงกรณีนางงามชูสามนิ้วบนเวที ไม่เท่านั้นณวัฒน์ยังได้โพสต์ข้อความชื่นชมนางงามเวียดนามด้วยว่า MGI สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย ผู้ชนะสวยงามฉลาดและมีการวางแผนการทำงานที่ดี และได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากประเทศของเธอเวียดนาม และขอแสดงความยินดีกับประเทศเวียดนามที่ได้มงกุฎแรกในประวัติศาสตร์จากเวทีระดับแกรนด์สแลม